ก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผม D3X นะครับในเกม Seven Days to Die นะครับ Alpha สิบห้า ก็ห่างหายไกลไปกันไปพอสมควรนะครับ วันนี้เราย้ายบ้านอีกแล้วนะครับ เนื่องจากว่าบ้านเดิมเนี่ย เอ่อ มีอุปสรรคที่แบบว่าสุดๆเลยก็คือ ซอมบี้มันเกิดในบ้านนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่ามี player มาสร้างบ้านใกล้ๆเรานะครับ แล้วก็พอเราไม่อยู่เนี่ย ซอมบี้ก็ spawn นะครับ เพื่อที่จะไปฆ่าคนคนนั้นนะแล้วก็ spawn ในบ้านเราเฉยเลยนะครับมันก็ทุบบ้านเราพังหมดเลย ทุกครั้งที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้อง ต้องซ่อมบ้านตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยตัดสินใจว่าย้ายบ้านดีกว่านะฮะ ก็ตรงนี้นี่ครับจุดที่เราย้ายเข้ามาก็จะเป็น บ้านทรงที่ เอ่อ เป็นทรงเดิมเลยนะครับ ที่เราเคย cast เมื่อ แรกๆเลยนะครับ ก็ ทรงนี้หายากแล้วด้วยนะครับ เนื่องจากมีสองชั้นด้วย ผมคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์ใช้สอยที่ที่โอเคขึ้นนะครับ อ่า มีทางเข้าออก สองทางเช่นเดียวกันนะครับ อ่า ผมคิดว่าโอเค แล้วก็บ้านนี้รู้สึกว่าผ่านสมรภูมิสงครามมาใช้ใช้ได้เลยนะครับ ก็มีคนมาสร้างบ้านตรงนี้ด้วย ตอนแรกนะฮะ ก็ โอเค เดี๋ยวเราจะอัปเกรดใหม่ทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วนี่ก็กล่องใครไม่รู้นะฮะ โอ้โห ของเต็มเลย นะครับ ไม่รู้ว่าของใครนะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการสร้างบ้านตรงนี้แล้วแหละ มันไม่มีเตียงไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค ก็นะครับ ไม่รู้ว่าของใครนะครับ ก็ขอ ขอโทษด้วยแล้วกัน ขอสร้างละนะฮะ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการตัดไม้แล้วก็สร้าง ฟอกแบบนี้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะใช้เหล็ก จำนวนมากนะฮะ เหล็กเนี่ยหาได้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวเมื่อก่อนเนี่ยมัน stack สูงสุดได้แค่ หนึ่งพัน นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยมันได้เยอะกว่านั้นแล้วนะครับ ผมก็ทำการ ย้ายของมาจาก ที่บ้านเดิมด้วย พอสมควรนะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะทำโต๊ะ craft ด้วยเนี่ย เอ่อไอ้เจ้า rocket เนี่ยเราเก็บได้จาก ซอมบี้เลยนะครับ ซอมบี้ตัวโหดๆเลยนะฮะ ได้มาเฉยเลยนะครับ ผมได้มาตั้งสองอันนะครับ อันนี้คือผมรวมแล้วด้วยนะ เป็นแบบให้สีมันดีขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำเป็น workbench นะครับ ตอนนี้ขาดอะไรเอ่ย ขาดเหล็กเส้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำการเผาเหล็กเส้นก่อน เอ่อ เดี๋ยวขอฝากของก่อนนะครับ รู้สึกว่าของมันจะเยอะเหลือเกิน อืม อะไรที่ยังไม่ได้ใช้ มีเที่ยวดอนี่ได้ใช้แน่ อ่ะ gunpowder ยังไม่ได้ใช้นะครับ โอเค Anvil ผมลืมย้ายไอ้เจ้าคาลิเปอร์นี่มาจากบ้านเก่านะครับ บ้านเก่ายังมีอยู่ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปย้ายแล้วกันทีหลังแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันก็ไม่ไกลจากบ้านเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ใช้เวลาขับรถแป๊บเดียวนะครับ ตอนนี้ได้มอเตอร์ไซค์ละ part ของมอเตอร์ไซค์นี่ผมไม่ได้สร้างเองเลยนะครับ สักชิ้นเลยนะฮะ ผมได้มาจากซอมบี้ที่ใส่หมวกเหมืองนะครับ อ่า ช่วงพัดช่วงคืนจันแดงนี่มันมาบุกบ้านนะครับ ผมฆ่ามัน แล้วก็เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราต้องรีบเก็บศพในทันทีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยของมันจะหายแล้วก็ศพหายไป แต่เดี๋ยวนี้จะจะเหลือซากศพไว้ให้เราเก็บของได้อยู่นะครับ ก็ก็โอเคนะฮะ ช่วยได้เยอะเลย อืม โอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้สร้างเอง เดี๋ยวนี้มอเตอร์ไซค์ทำง่ายนะครับ ขอขอแค่ว่า เออ คุณได้ part มา แล้วคุณ อ่า คุณเรียนหนังสือ เรียบร้อยแล้วนะครับ หนังสือที่ทำ ก็ได้เลยนะฮะ ไม่ได้ยากเย็นอะไร หนังผมก็เยอะแยะเลยอ่ะ เอ่อ เผาเหล็กก่อนนะครับ อ่า เผาเหล็กไปเลย เผา เคลด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะใช้เหล็กแท่งกันนะครับ ฟอกไอรอน อย่างน้อยก็เท่าไหร่นะ ใช้เท่าไหร่วะ ยี่สิบปะ มันใช้ ยี่สิบห้า นะครับ ตอนนี้เรามีของทุกอย่างพร้อมละ พอครบ ยี่สิบห้า เนี่ย เดี๋ยวเราสร้างเลยนะครับ ช่วงเวลาที่รอตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวก็จะไปตัดไม้กันก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาต้นไม้มาปลูกในบ้านด้วยนะครับแล้วก็จะปลูกริมรั้วนะครับ แล้วก็จะจะทำการ อาจจะปลูกหน้ารั้วก็ได้นะครับแล้วจะทำการทำบันไดข้ามขึ้นมาเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแล้วกันนะฮะว่าจะทำยังไง ซึ่งเท่าที่ผมลองไม่เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะ คือช่วยกันซอมบี้ได้นะครับแล้วก็ซอมบี้ส่วนใหญ่มันไม่ตบต้นไม้ด้วยแหละผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ ก็จริงๆก็มีตบอยู่นะครับถ้าสมมติโดนซอมบี้อ้วกอะไรเงี้ยมันอ้วกใส่ต้นไม้ก็พังนะฮะ อ่าแล้วก็ปืน sniper นะครับโอ้โหผมโชคดีมากเลยผมพยายามอยากได้มานานแล้วแต่ยังไงก็ไม่ได้สักทีเนี่ยแต่ผมได้จาก AirDrop นะครับได้พอดีเป็นสีเขียวด้วย คือแบบว่าโคตรดีอ่ะต้องบอกเลย อ่าจะพยายามปลูกไว้แถวๆหน้าบ้านแถวๆข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก่อนนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะเฮ้ยฝนตกเหรอ อ่าไม้ก็จะหมดแล้วพยายามตัดเยอะๆนะฮะ โอเคเดี๋ยวรอเช้านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการอัปเกรดบ้านกันต่อนะครับตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับแต่ว่าฝนตกนะครับแต่ก็ยังดีนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในเขต
โอเคครับท่านผู้ชม
เอ่อเขต ร้อนชื้นนะครับก็ยังยังโอเคกว่าข้างบนข้างบนตรงนี้เป็นป่าฝนนะครับซึ่ง ฝนจะตกหนักมากในส่วนนี้ก็ยังยังตกอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ไม่ไม่หนักมากนะครับแล้วก็บ้านก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำพอสมควรนะครับ ก็วิ่งนิดเดียวก็ถึงน้ำแล้วนะฮะสามารถตักน้ำมาต้มทำอะไรได้สบายนะครับ บ้านเดิมเราก็อยู่ประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมก็ทำการเนี่ย ยกเลิกละไม่สร้างละเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะหนาวแล้วก็อากาศมันแปรปรวนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือซอมบี้แม่งเกิดบ่อยเนี่ย โอเค ได้เวลาอัปเกรดบ้านแล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราน่าจะเผาเหล็กได้พอสมควรแล้วนะครับอ่ะสี่ร้อยห้าสิบนะครับเราก็จะทำมาทั้งหมด ทำมายี่สิบห้าก่อนตามที่มันต้องการนะฮะ เอาเฮ้ย ยี่สิบห้านะครับ ทำมาเลย ใช้เวลาหนึ่งนาทีนิดๆนะครับซึ่ง ทำได้เร็วขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าเรา จำเป็นมากในการเล่นเกมนี้นะครับเขาเพิ่ม skill เข้ามาก็คือ Quicker Crafting ซึ่ง <laughs> ซึ่งนะครับ craft เร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับถ้าเราอัพครบห้าเลเวลแต่จะใช้ point ถึงห้าสิบ point ซึ่งผมคิดว่าถ้าเกิด มันคุ้มอ่ะถ้าคุณถ้าคุณเล่นคุณต้องอัพก่อนนะครับไม่งั้นเนี่ย โอ้โหสร้างของอ่ะนานมากนะครับเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยได้ไม่กี่ชิ้นนะครับ อ่าตัวนี้ก็ก็ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีความหิวนะครับ อะไรที่แบบเออเนี่ยมันจะมีอะไรอะ wellness gain นะครับ ก็คือ ยิ่งถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดเรากิน อ่าเรากินอาหารนะครับ ที่เป็นอาหารที่เราทำเองไม่ใช่อาหารกระป๋องนะครับ มีโอกาสที่เลือดคุณอะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะครับ เลือดคุณจะเพิ่มขึ้น อ่ามีเปอร์เซ็นต์ที่เลือดคุณจะเพิ่มขึ้นอีก สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มขึ้นมา ก็อาจจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง point สอง point กันแล้วแต่อาหารที่เรากินนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยเรื่องทำให้เราหิวช้าลงนะครับ มันก็จะมี The Camel ด้วยนะครับ ช่วยให้ลด ความกระหายน้ำ แต่ความกระหายน้ำเนี่ยมันหาง่ายๆ ก็คือเราไปตักน้ำมาต้มเอานะครับ มันก็ไม่ได้อะไรยากยากเย็นมากมาย ผมเลยยังไม่อัพนะครับ ถ้า point เหลือค่อยอัพแล้วกัน นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวนี้มันจะมีการทำ steel นะครับ ซึ่ง อีกหน่อยเนี่ยคุณจะ ต้องมีแบบ tool smithing เนี่ย เลเวลสามสิบ มันเพิ่มเข้ามานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะนับแค่ construction tool เท่านั้น แต่ตอนนี้มันมีเกี่ยวกับ tool smithing มาด้วย เพราะงั้นคือคุณต้องสร้างอุปกรณ์เยอะๆนะครับ ก็จะได้ level tool smithing มา ก็ตัวนี้ถ้าเกิดปลดล็อกที่ level สามสิบ เนี่ย คุณก็สามารถ อัพ level สอง คุณก็สามารถสร้างอุปกรณ์เกี่ยวกับ steel ได้นะครับ อ่าตอนนี้ก็แค่อัปเกรด steel ได้นะครับ เพราะว่าเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลสองก็จะ สร้างอุปกรณ์ได้อะไรอย่างนี้ นะครับ โอเค ครบ ยี่สิบห้าหรือยัง ครบแล้วนะครับ โอ้โห ของเต็มเลยอะ ทิ้งไปบอกไปก่อนแล้วกันนะครับ ของพวกนี้ อ่า น่าจะครบแล้วนะครับ ก็ทำเลย workbench นะครับ ใช้เวลาประมาณจากเดิมเนี่ย ประมาณเกือบสามนาทีก็ลดลงมานะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เหลือหนึ่ง หนึ่งนาทีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้ตอนจังหวะที่รอนะครับ เอาแล้วขวานกูไปไหนแล้วเนี่ย เอาเฮ้ย เมื่อกี้โยนทิ้งเหรอ อ๋อ ค้อนมันหายไปเลย ชิบหายแล้ว โหเวรกรรม ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ เราก็อันนี้อัปเกรดได้แต่จะช้าหน่อย ผมก็หา หา nail gun อยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ <laughs> มันไปอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับ จริงๆเขาบอกว่ามันมีโอกาสที่จะได้จากผู้เล่นในเกมนะครับ เขาบอกว่ามีโอกาสที่จะได้จาก คนงานเหมืองนะครับ แต่ว่าผมก็ ฆ่าคนงานเหมืองมาเยอะละ ไม่ได้ครับ ได้แต่ผ่านมอเตอร์ไซค์นะ เออ แล้วก็หนังสือมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ ก็ ก็เลยทำมอเตอร์ไซค์ได้นั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้เรามีไม้ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ เราก็จะ ทำการ craft เป็น wood frame มาเยอะๆก่อน เพราะว่าบ้านมันโบพอสมควรเลย ผมทำมาสิบอันแล้วกัน นะครับ อ่า หน้าต่างไม่จำเป็นต้องมีครับ ทำทุกอย่างให้เข้ายากที่สุดนะครับ อย่าคิดว่าแค่กันซอมบี้แล้วทำรั้วแล้วก็จะบ้านสวยไม่ได้นะฮะ ต้องมีการ player ด้วยนะครับ player นี่แหละตัวดีเลยนะฮะ <laughs> อ่า มีมิสคราฟเลเวลสี่สิบแปดแล้วนะฮะ ซึ่งผมมองว่าตั้งแต่อัพ patch ใหม่มาเนี่ย ผมรู้สึกว่ามัน level up ช้าลงนะครับ อ่า level up ช้าลง เนี่ยปกติผมสร้างบ้านอัปเกรดบ้านแค่หลังเดียวเนี่ย ผมแป๊บๆผมก็ อ่า เลเวลเป็น หกเจ็ดสิบ แล้วนะครับ แต่เนี่ยผมทำไปบ้านบ้านไปหลังนึงละ บ้านหลังเดิมนะครับ แต่ แต่เลเวลยังได้แค่ สี่สิบ กว่าเองนะครับ ซึ่ง เขาน่าจะปรับ rate มันนะครับผม โอ้โห เสียเวลามาก ถ้ามีคอนเนี่ย เสร็จตั้งนานละ เดี๋ยวยังไง อ่า ผมก็คงต้องหาเวลาไปฟาร์มนะครับ ฟาร์มหาค้อนหรือ nail gun นะครับ หวังว่าจะเจอนะฮะ โอเค เราได้ workbench มาแล้วนะครับ workbench เนี่ยผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ อ่า ตั้งไปเลยแล้วกัน อ่า ทีนี้เราได้ workbench แล้วนะครับ เราก็จะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมได้อะไรมาบ้าง ผมว่าผมจะผสมอะไรวะ อ่า เราจะทำ stone axe นะครับ stone axe เราใกล้จะ ใกล้จะพังละ อ่า เราก็จะผสมกับอันเดิมนะครับ ให้มันเต็ม เหมือน repair มันนะครับ เนี่ยก็ยังไม่เต็ม เพราะว่าค่า quality มันเยอะมาก เอ่อ โอ้โห โอเค วันนี้เรา เรามานั่งซ่อมบ้านก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยว วันอื่นเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการไปฟาร์มเพิ่ม ที่ตรงนี้มันคืออะไรวะ มันเป็นกระจกเก่าใช่ไหม สี่บานเลยเหรอ เออ สี่บานเลยจริงๆด้วย โอเค เดี๋ยวซ่อมบ้านก่อนแล้วกันฮะ โอ้โห มันพรุนมากอะ อ่าผมจำได้ว่าตรงนี้เป็นบันไดอ่าใช่ละ นะครับ empty store chest ไม่ใช่ของเราเราทุบทิ้งนะครับ อ่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาประตูมาใส่นะฮะ ใช่ละใช่ละตรงนี้เป็นชานอุ้ยเขาทำเป็นเหล็กแล้วนะครับอันเดิมเนี่ยไม่มีเนี่ยอันเดิมนี่จะเป็น เป็นไม้ธรรมดา ปัญหาคือมันซ่อมไม่ได้นะฮะ อืม โอ้โห ผ่านสมรภูมิรบมาอย่าง โชคโชนมากบ้านหลังนี้ เดี๋ยวเราจะเนรมิตมันให้กลายเป็นคอนกรีตให้หมดนะครับแต่ว่าต้องใช้เวลาสักหลาย part เลยแหละนะฮะ ผมนี่สายสร้างบ้านอยู่แล้วครับ <laughs> ก็นะครับจริงๆแล้วเราสามารถทำเป็น cobblestone ก็ได้นะครับแต่ว่าของเดิมเขาทำมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับเราก็ ก็ปล่อยมันไปแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมันจะไม่สวยนะครับ โอเคแล้วตรงนี้มันจะว่างไว้ทำไมวะเนี่ย หรือมันพังวะ ตรงนี้อ่าจำได้ตรงนี้เป็นหน้าต่าง โอเคตรงนี้ก็เป็น เป็นหน้าต่างหมดเลย โอเคนะผู้ชม มันมันเยอะมากอ่ะเดี๋ยวผมจะเนรมิตบ้านแล้วกันนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอออกไปฟาร์มหาค้อนก่อนเถอะรู้สึกว่า คือถ้าไม่มีถ้าไม่มีค้อนเนี่ยผมต้องทำนานแน่ๆเลยอะ ค้อนหาไม่ยากนะครับ มี drop เกินกลาดเฮ้ยจริงๆมันก็สร้างได้นี่หว่าผมได้ recipe มานี่หว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ hammer นี่ไง สร้างได้ ปะโถสร้างเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อยู่ไหน ไอ้ห่ากูเพิ่งซ่อมไอ้เหี้ยกูเพิ่งซ่อม กวนตีนเหรอ กวนตีนเหรอฮะ เพิ่งซ่อมแม่ง โอ้โห โอ้ยหิวน้ำ อันนี้ของเป็นของ player คนไหนไม่รู้นะครับเขามาเคยมาทำอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ใช่ของผมนะครับ โอเค โอ้โห อัปเกรดไปแป๊บเดียวคือบ้านเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย มา โอเค เดี๋ยวขอเผาเพิ่มนะฮะ อ่า เท่าไหร่นะ สิบห้าใช่ไหม สิบห้าป่ะวะ แฮมเมอร์ สิบสองนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ ทำเผื่อไว้ คือเอาจริงๆนะครับ ของผมหายเยอะมาก อาจจะเป็นที่เซิร์ฟมันบั๊กนะครับ อยู่ดีๆของก็หายไปเฉยเลยเนี่ย โห ผมเสียใจมาก ของมันหายไปนะครับ ของที่เราเผาในฟ็อกอะไรหายหมดเลยนะครับ เหมือนผมต้องมาเริ่มเล่นใหม่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ทำมาเลย hammer ดูซิว่าเราจะได้เป็นสีอะไรนะครับ น่าจะสีเขียวแล้วนะ เพราะว่า level เอ้ย อาจจะสีเหลือง level construction ทู ผมไม่เยอะนะครับ โอเค ช่วงที่เวลาที่เรารอนะครับ เราก็จะเอาไปทำอย่างอื่นนะฮะ เวลามีค่าเสมอนะ จะเป็นสีอะไรก็ได้ครับ ขอเราแค่เอามาซ่อมบ้านเท่านั้นเองเนี่ยโอเค อุ๊ย โอ้โหย เอาออกไป เอาออกไป ไม่เฮ้ย เหยียบหลายรอบแล้ว ใครมามาวางอย่างนี้วะ แม่งก็วางข้างในดิ โห วางข้างนอกซะงี้วิ่งมาเหยียบหมดนะฮะ เดี๋ยว ผมทำดีๆดีกว่า อ่ะ ตรงนี้เนี่ยเราจะวางฟ็อกทั้งหมดสองอันด้วยกันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำเป็น อ่า โต๊ะคราฟยาด้วยนะครับ โอ้ สีเหลืองเหรอ เอาวะ ก็ยังดีวะ ก็ยังดี อ่ะ ไวขึ้น ไวขึ้นกว่าเดิมเยอะ เยี่ยม รู้สึกดีมาก โอ้โห คนละเรื่องกับเมื่อกี้เลยเนี่ย โอ้โห อย่างนี้ก็มันเลยครับ เคาะกันมันมือ อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราขอทำข้างล่างก่อนแล้วกันนะ ข้างบนไปที่หลังนะฮะ เพราะว่าข้างล่างเนี่ย <laughs> ต้องรับศึกหนักก่อนนะครับ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะมาเนรมิตบ้านนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ทำการอัปเกรดบ้านนะครับ ด้านล่างนะครับ ให้เป็นเหล็ก เหล็กกึ่งเหล็กกึ่งไม้นะครับ ทั้งหมดแล้วนะครับ ก็ ขาด เนี่ยนะครับ ชั้นสองอะไรพวกเนี้ยยังไม่ได้ทำนะครับ เนื่องจากว่ามันใช้ของเยอะจริงๆแล้วของผมหมดแล้วนะฮะ ต้องใช้เวลาในการฟาร์มอีกเยอะมาก แล้วก็ไอ้เจ้าไอ้พวก พวกรั้วอะไรเงี้ย ราวบันไดอะไรเงี้ย เดี๋ยวทำลายทิ้งให้หมดเลย นะครับ เกะกะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ craft ใหม่มาวางเอานะครับ มัน craft ได้แต่ว่ามัน มันซ่อมไม่ได้อ่ะ เออ พังแล้วพังเลยนะฮะ เนี่ย ก็ยังอัปเกรดไม่สุดเลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ คือคนมาป่าหมดครับ ต้นไม้แถวนี้ถางหมดเลยนะฮะ โอเค คลิปวันนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยก็คงจะอยู่ที่การทำบ้านเหมือนเดิมนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าอาจจะทำกำแพงเพิ่ม หรือ ผมคงต้องวางกับดัก อืม ผมทำไปเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ยังไงก็ อย่าลืมติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่าคลิปหน้าในบ้านเราจะเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ